สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะฮะกดคลึงตัวกล้ามเนื้อค่อยๆคลายนะครับเพราะมันเกิดการกดรัดเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงที่มือมากขึ้นเพราะว่าอาการที่พูดถึงมันคือลักษณะของตัวกระดูกสันหลังตรงนี้ครับมันค่อมลงนะครับปัญหามันมาจากตอนที่เราเนี่ยอายุหนุ่มๆสาวๆหรือแม้กระทั่งตัวเด็กเด็กๆเนี่ย ค่อมไหล่ทำงานใช้มือถือดูแท็บเล็ตพวกนี้อยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานๆครับแต่พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวกล้ามเนื้อก็จะยึดแล้วก็รั้งครับปัญหาที่ตามมาคือโครงสร้างทางด้านหลังเนี่ยมันก็จะยึดตามมาแล้วพออายุเราเยอะขึ้นอายุมากขึ้นตัวข้อต่อที่อยู่ทางด้านหลังพวกนี้มันจะติดแล้วยึดการที่มันจะกลับมาเหยียดตรงก็ค่อนข้างจะยากนะครับบางเคสเนี่ยถึงขั้นอาจจะมีการเกิดกระดูกยุบเพราะว่ามันเริ่มมีภาวะกระดูกพรุนเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุด้วยดังนั้นมันจะมีวิธีในการดูแลคือเราควรจะต้องปรับท่าทางให้เหมาะสมแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะพูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะไปปรับตอนที่อายุมากๆแล้วแปดสิบเนี่ยมันอาจจะยากแต่ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันตั้งแต่อายุสักยี่สิบ สามสิบ สี่สิบโอกาสที่มันจะเกิดอาการไหล่ห่อคอยื่นก็จะน้อยลงแล้วก็จะพูดไปถึงการที่จะลดอาการปวดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยดังนั้นมาดูวิธีการจัดการกับปัญหาไหล่ห่อคอยื่นด้วยตัวเองวิธีการนะเราลองเอามือนะครับหามุมอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเอามือนะแต่ใช้มือข้างตรงข้ามนะครับ คลึงไปที่ตัวกล้ามเนื้อที่เขาอยู่ลึกๆใต้ของหัวไหล่แบบนี้นะครับกล้ามเนื้อตรงนี้เราเรียกว่า pectoralis minor นะครับมันจะดึงทำให้ไหล่เรามาข้างหน้าแบบนี้นะฮะดังนั้นเวลาเรานวดเราก็นวดคลายเบาๆนะครับนวดคลายเบาๆตรงนี้ได้นะอย่าอย่าบิดตรงนี้ถ้าบิดปุ๊บตัวกล้ามเนื้อใหญ่ทางด้านหน้ามันจะบังดังนั้นเราบิดเข้าไปข้างในแล้วก็ใช้มือกดเข้าไปนะครับจะอยู่เหนือซี่โครงซี่โครงของเรานะสองสามนะครับซี่โครงตัวบนๆเลยแหละนะฮะแล้วก็ค่อยๆคลึง สาม สี่ ห้าประมาณนี้นะฮะกดคลึงตัวกล้ามเนื้อค่อยๆคลายไปนะครับประมาณสักนาทีสองนาทีเนาะ พอได้นะครับพอคลายเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้มือของเรานะฮะเป็นศอกก็ได้จับไปที่ศีรษะตรงนี้นะครับแล้วก็บิดตัวออกไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อตัวนี้ละนะครับจะทำให้คลายมากยิ่งขึ้นเวลาเรายืดเรายืดค้างไว้ยี่สิบวินาที สามถึงห้า เซตครับเวลายืดหายใจออกยาวๆแบบนี้ แล้วก็ผ่อนกลับมา เราจะทำทั้งสองข้างเลยก็ได้นะครับวิธีการในการทำให้ไหล่มันห่อลดลงเนี่ยจริงๆควรจะต้องทำทั้งสองฝั่งฝั่งไหนมันห่อมากเราก็เน้นหน่อยฝั่งไหนมันห่อน้อยเราก็ทำน้อยหน่อยเท่านั้นเองเราควรจะต้องทำทุกวันนะครับการปรับท่าทางเดี๋ยวดูท่าที่สามต่อเดี๋ยวผมจะสอนประมาณสักสามท่ามีใครเป็นอาการนี้อยู่ไหม พอได้ไหมครับ อ่า นี่ตึงมากเลยครับแล้วถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกมีอาการชาแล้วเจ็บเนาะทำเบาๆนะครับอย่าทำแรงเพราะว่าเวลาทำพวกนี้มันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้ฉีกขาดได้เพราะว่าเราไม่เคยยืดเลยมายืดแล้วทำหนักเกินไปเนี่ยไม่ได้ต้องทำพอดีพอดีนะโอเคเนาะ อ่ะเราก็จะทำอยู่อย่างนี้ประมาณสัก สามถึงห้า รอบ เสร็จแล้วมาดูท่านี้ครับ ทีนี้เวลาวิธีการเช็คอาการไหล่ห่อแบบง่ายๆเลยนะ ก็คือตรงนี้ส่วนใหญ่ไหล่มันจะไม่ติดกับผนัง ถ้าเราพยายามจะให้ไหล่ติดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมา แต่วิธีการคือเราพยายามฝึกนะ ฝึกให้ไหล่มัน ชิดเข้ามาแบบนี้ให้ได้นะครับ แล้วเราก็ใช้มือนะตั้งแบบนี้ติดไป พยายามทำให้ได้เนาะ ถ้าใครที่ไหล่ห่อมากๆหรือหลังค่อมมากๆเนี่ยจะทำอย่างนี้ค่อนข้างยากมากเลย เวลาทำจะรู้สึกเมื่อยแล้วก็ไม่อยากทำเลย แต่ว่าถ้าใครที่ทำได้นี่แสดงว่าก็ถือว่ามีโอกาสนะ โอกาสที่จะเกิดไหล่ห่อแล้วก็หลังค่อมน้อยนะครับอ่ะให้ทำอย่างนี้ค้างไว้ นะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ พยายามชิดกำแพง เนาะ ถ้าเราทำได้สักหนึ่งนาทีเลยเยี่ยมเลยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นมันเบาขึ้นนะ เราจะทำอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม รอบ แล้วก็พักประมาณสักถ้าได้หนึ่งนาทีจะดีมาก อย่างผมทำเนี่ยรู้สึกชาที่มือเลยนะครับ เพราะมันเกิดการกดรัดเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงที่มือมากขึ้น เพราะว่าผมไม่เคยมาทำท่านี้บ่อย ก็เลยจะทำยากหน่อย แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ พวกนี้ก็จะดีขึ้น นะครับ พอได้เนาะ เสร็จแล้วถ้าเผื่อเราเริ่มรู้สึกว่ามันโอเค เราทำได้ง่ายขึ้น เราก็จะยกแขนขึ้นให้สูงขึ้น ประมาณนี้ครับ มันจะตึงมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้อาการไหล่ห่อของเราคอยื่นของเราเนี่ย มันดีขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ เอามือวางเข้าไปที่บริเวณนี้ แล้วก็ดันตัวเข้าไปแบบง่ายๆเลย อย่างนี้ ถ้าเราอยากจะทำการยืดทั้งสองข้างไปพร้อมๆกันนะครับ แบบว่าใครไม่อยากจะไปเน้นข้างใดข้างหนึ่งเนาะ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ ในท่านี้ เวลาที่เรายืดหน้าอกแทนการนวดแล้วก็การยืดในท่า ท่าที่หนึ่งท่าที่สองอันแรกนะฮะ แบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ยกแขนสูงขึ้นหน่อยนะครับ ทำท่าละประมาณ สามถึงห้า รอบ รอบละประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ค่อยๆทำเนาะ พวกนี้จะลดอาการตึงที่บริเวณหัวไหล่ได้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ตึงที่บริเวณหน้าอก แล้วก็เกิดอาการไหล่ห่อคอยื่นขึ้น